สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ขอฝากเนื้อฝากด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ศูนย์กลางรับสมัครงาน ทั้งภาครัฐเอกชน รวมถึงการฝึกอบรม เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดประกาศรับสมัครงานกว่า ห้าหมื่น คน ก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม เอาละครับมาเข้าเนื้อหาข่าวกันดีกว่า ปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการจ้างงานภายในประเทศอย่างรุนแรง ล่าสุดกระทรวงแรงงานได้จัดทำแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม เพื่อแก้ปัญหาการว่างงานและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ สามารถเข้าถึงตำแหน่งงานและสมัครงาน รวมถึงการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มโอกาสการมีงานทำ ทำให้สอดรับกับมาตรการของรัฐบาล ภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ วงเงิน สี่แสนล้านบาท ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่กระทรวงแรงงานจัดทำขึ้น เพื่อรวบรวมข้อมูล การจ้างงาน และหลักสูตรฝึกอบรม ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป สามารถเข้ามาค้นหาตำรา ข้อมูล ตำแหน่ง งานล่าสุดที่เปิดรับสมัครที่สามารถจับคู่ตำแหน่งงานตามพื้นที่หรือภูมิลำเนา และการจับคู่ตำแหน่งงานจากความรู้ความสามารถประสบการณ์ทำงานหรือทักษะที่มีอยู่ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ยังมีการแนะนำหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับประชาชนที่ต้องการยกระดับหรือปรับทักษะความรู้ของตัวเองให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ซึ่งจะมีการทั้งการค้นหางานของภาครัฐ ค้นหางานทั่วไป ค้นหาหลักสูตรฝึกอบรม และข้อมูลสถิติ ซึ่งจะมีการอัปเดตตำแหน่งงานที่เงินเดือน สถานที่ที่รับสมัครตลอดเวลา ล่าสุด ณ วันที่ สิบสี่ สิง สิบสี่ กันยายน สองพันสิบสาม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยและไทยมีงานทำ ดอท คอม ระบุว่าโครงการไทยมีงานทำมีจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับ ห้าหมื่นสองพันสามสิบห้า ตำแหน่งจากหน่วยงานหรือบริษัท สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบแปด หน่วยงาน มีจำนวนการสมัครงาน สองพันสองร้อยสามสิบเก้า ครั้งประกอบด้วย หนึ่ง การจ้างงานภาครัฐจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับ สามร้อยแปดสิบ ตำแหน่ง จำนวนการสมัครงาน สองร้อยหนึ่ง ครั้ง จำนวนหน่วยงาน ห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยงาน สอง การจ้างงานภาคเอกชน จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่ง จำนวนการสมัครงาน สองพันสามสิบแปด ครั้ง จาก สองหมื่นแปดพันแปดสิบสาม บริษัท อย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ได้กำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการสำหรับผู้ค้นหางานและหลักสูตรฝึกอบรมดังนี้ หนึ่ง การสมัครสมาชิกเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สอง ผู้สมัครสมาชิกต้องให้ข้อมูลของตนเองที่เป็นจริง และสามารถตรวจสอบได้ทุกประการ เพื่อสอบเพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเอง สาม การสมัครงานหรือสมัครฝึกอบรมหลักสูตรใดๆ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม หากผู้ดูแลระบบตรวจพบข้อมูลที่เป็นที่ที่เป็นเท็จ หรือข้อมูลที่ส่งผลกระทบต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ผู้ดูแลระบบมีสิทธิ์ดำเนินการระงับ หรือยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ทันที โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สี่ หากผู้ดูแลระบบตรวจพบว่าสมาชิกบันทึกข้อมูลของตนเอง หรือค้นหาโดยใช้ข้อความไม่เหมาะสม หยาบคาย หรือส่อไปในทางลามกอนาจาร ซึ่งก่อให้เกิดความรำคาญ ความเข้าใจผิด หรือความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ผู้ดูแลระบบมีสิทธิ์ดำเนินการระงับ หรือยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ทันที โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ห้า ผู้ใดแอบอ้างหรือกระทำการใดๆ อันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล โดยใช้ข้อมูลของผู้อื่นมาแอบอ้างการสมัครสมาชิก ถือเป็นความผิด โดยต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนด หก สมาชิกต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆในการใช้บริการเว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท คอม ตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด หากท่านละเมิด หรือละเว้นการปฏิบัติงานตามเงื่อนไขและข้อกำหนดดังกล่าว ผู้ดูแลระบบมีสิทธิยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ทันที เจ็ด สมาชิกยินยอมให้กระทรวงแรงงาน หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท คอม จัดเก็บประมวลผล และเปิดเผยข้อมูลของสมาชิกที่ได้ให้ไว้ ในการลงทะเบียนเข้าใช้แพลตฟอร์ม ต่อผู้จ้างงาน หรือผู้รับให้ บริการที่ได้รับมอบหมายจากผู้จ้างงานเพื่อประโยชน์ของสมาชิกในการเข้าถึง หรือได้รับสิทธิ์จากมาตรการของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการมีงานทำ มาตรการเพื่อยกระดับปรับทักษะแรงงาน หรือมาตรการอื่นๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ